สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับพ่อเมืองคนสุรินทร์นะครับ เพิ่นขายมาแล้วงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกหกนะครับ เพิ่นสิให้ได้จังใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป สิได้จังใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะงวดที่ผ่านมานี่พ่อคนสุรินทร์ฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นได้สี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งนะคะ เลขก็ออกห้าหนึ่งนะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าไข่แก้มือใหม่เพิ่นฝันว่าปู่ มาเขียนใส่ต้นไม้ให้นะคะมือแรกปู่ขาวมาบอกเลขสองโตวนะคะ ต่อมานี่ปู่อยู่หน้าเพิ่นอยู่ภูมิหน้าปู่พญานาคมาเขียนใส่ต้นไม้ให้เป็นเลขสามโตวกับสองโตวนะคะ เพิ่นเอาไปเสี่ยงนะคะ เสี่ยงแล้วฝันว่าเขาเต็มเล่าเลยนะคะเฮ็ดเล่าไม่เขาเต็มเล่าคิดว่าเลขน่าจะเขาแล้วนะคะ จะเป็นโตใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อขอโทษได้หลายเด้อค่ะหนูละแล่นไปแล่นมาจะเฮ็ดอีหยังแหน่หมู่บ้านนี่ว่าสิโทรกลับมันก็เด้อเกรงใจแล้วบ่ได้โทร
พ่อก็นั่งทายอยู่ว่าเพราะว่าว่า
มัน ทั้งตากเขาทั้งแล่นถ่ายคลิปทั้งอุ๊ยจักอีหยังเป็นอีหยังมุนอุ้ยปุ้ย
แล้วผมเลยเดี๋ยวมันก็รวยดอก
เฮ็ดงานหลายหน้าที่ <laughs> เมื่อย
เดี๋ยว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 มันก็รวยเองดอกแต่ใจฮอน
โอ้ มันสิเป็นแนวใหม่ก่อนเหรอพ่อหนูละเมื่อย มันยากนำเขา เอาเอาอันฝันแล้วบ่คะงวดนี้
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังใดเป็นตาได้เฮบ่
ข้าพเจ้าอยู่พอคิดว่าคือจะจะได้อยู่แต่ว่าก่อนอื่นก็พอขอโทษ เอฟ ซี เพิ่นเด้อ
ค่ะ
บอกบอกทีหนึ่งเมื่อสุดท้าย มาเรียกออกมาเรียกมันลอยมาพอนึกว่าจะมันจะมาตรงๆมันขึ้นแต้มหนึ่งคือเก่าเอง
ค่ะให้สี่หนึ่งออกหาหนึ่งบ่เป็นหยังค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเขียนใส่ต้นไม้ไว้อีกเด้อ
เขียนตัวแดงจึ้งครึ่งบ่พ่อ
อ่าจะพอพอเชียงมันมาได้เอาเขาคนเล่ามันมาได้เฮ็ดเราไหม
โอ้ฝันดีฝันดีเมื่อวานนี้
เดี๋ยวเขาคนเล่า
เมื่อวานนี้โทรมาสิให้หนูโทรกลับ หนูบ่ได้โทรกลับพ่อก็เลยเอาเลขไปเสี่ยงเลยแม่นบ่ค่ะ
อ่าจังเลยยำแรก
อืมอืมอืมดีดี
ไอ้พันกันออกมากันมากอ่ะที่หายนพอโทรไป พอโทรไปหาต้นต้นที่พอโทรไปหานนทิยา
เห็นอยู่ตีหาหนูยากน้องลูกหลานไปโรงเรียน
พอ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 ไปให้หูว่าให้หูว่าให้นนแต่นนเสียลืมนะ
ค่ะค่ะ ฝันดีฝันว่าได้เอาเขาขึ้นเล่า แสดงว่าเลขเขาแล้วได้นี่พ่อ
แต่ละแต่ว่าพอกับมันเต้นสนิทนะ อัน ขึ้นแรกเด้อจะพอฝันเด้อ ปูพญานาคปูขาวคนมา ปูตั้งแต่ตั้งแต่เขาเป็นจ้าปูโบเห็นเป็น มาจะปูเขียวแต่นี่ปูขาวคนมา มันมาบอกพอ สิบเก้าเจ้าหนึ่งอ่ะสิบเก้า
ค่ะ
ทีนี้ก็ เขียนเขียนเอาบนน้อยเจีย
สิบเก้า
สิบเก้า ทีนี้ทีนี้มาขึ้นที่สองพอกับฝัน พอฝันว่าพอไปหน้า ไอ้บังเขาจะเส้นเนี่ยมันพอเกี่ยวพอกันบ้านนะ แต่เลยไปพอเพิ่นเขียนในต้นไม้เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นเขียนอัน เลขสามโจ้ได้นะเจีย
ค่ะ
เลขสามโจ้นั้น สาม โอ้ประมาณห้า สามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
อ่าเราเขียนหาสามมันจังกระดาน
ห้าสามเจ็ดเป็นบ่ค่ะพ่อ
เนี่ย
ห้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เขียนสามหาไว้ตั้งตาราง
แล้วก็เขียนสามหาไว้ล่าง
แม่
เขียนหา ไว้ข้างบน
อ่า
เราขึ้นแรกเอ่อฝันเพิ่นเขียนไว้เป็นหนึ่งเก้ามันบ่ค่ะ
เพิ่นเรียกภูขาวลงมาบอก
มาบอกหนึ่งเก้าหรือสิบหนึ่งเก้าหรือสิบเก้านี่มันบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่
อ๋อ อันนี้เพิ่นบอก
อ่า
ปู่ขาวบอก หนึ่งเก้าแล้วเพิ่นมาเพิ่นมาเขียนให้คือ
อ่า
ห้าสามเจ็ดกับสามห้ามันบ่ค่ะ
อ่าตัวนี้พอขนมพอไปหน้านะ ปูปูอยู่หน้าบอกตัวนี้ มันเขียนเป็นต้นไม้เย่นะไว้
อืมอยู่ต้นไม้
พอไปหอดพอไปโอ้ยเห็นเลขเว้ย จึงยีเต้กินเด้อปูเด้อก็ได้ว่า มันเขียนไว้สาอัด สาโอไปอาสามเจ็ด
อืมห้าสามเจ็ด
อ่าที่นี่ที่นี่ที่นี่เพิ่นก็ เขียนสามสามหาไปตั้งตารางมาเขียนสามหาไปไปไปเขียนใต้ใต้
เราเลขพ่อเอาไปเสี่ยงฝันว่าเขาเต็มเล่านี่เอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
เสียงสาม ประมาณเสียงหาสามเจ็ดครับสามหา
เสี่ยงสองตัวหนึ่งเก้าว่าได้เสี่ยงบ่ค่ะ
พอจะเสียงพอหนึ่งเก้าพอให้พอให้พอคนพอพอให้คนเจ้าที่เสียงเราว่าจะมาบอกตั้งจุปีแล้วอ่ะ
อืมฝันว่าเขาเต็มเต็มเล้าเลย
ฝันว่าอัน ฝันฝันว่าได้เฮ็ดเล่าไหม เอาเข่ามาใส่เราเอาเข่าไปเล่า
ค่ะ
ตรงมากับมามาพอจังในโต้ไปหานนท์ยาน่ะตำนั่นต้นต้นของว่าไหน
อื มอืมอืม
อ่า
เหมือนแล้วมันบ่ค่ะพ่อ
อ่าไปละ อ่า
อ้าวอาหนูสิสรุปหนูสิสรุปเด้อค่ะ
เอาไว้ อ่า
อ่าแนวทางของพ่อ พ่อคนสุรินทร์งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก มื้อแรกๆปู่ขาวมาบอกหนึ่งเก้า
อ่า อ่าเมื่อไรออกแล้วมาบอกกันเก้าเมื่อเมื่อไรออกแล้วล่ะ
ต่องวดต่องวดมาบอกหนึ่งเก้าแล้วต่อมานี่ปู่ปู่พญานาคอยู่ภูมิอยู่หน้านี่เพิ่นมาเขียนใส่ต้นไม้ให้คือ
อ่า เนี่ย
ห้าสามเจ็ดกับสามห้า
อ่า อ่า
แล้วพ่อว่านนทิยาบ่โทรกลับพ่อก็เลยเอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงคือห้าสามเจ็ดกับสามห้าแล้วก็ฝันว่าได้เฮ็ดเหล้าใหม่ เข้าเต็มเหล้าเลยคือเลขเอาไปเสี่ยงคือห้าสามเจ็ดกับสามห้านนทิยาลงถือบ่ค่ะพ่อ
อ่า แม่นแม่น
นะคะเขียนให้ตัวสีแดงเลยว่า เอาไปเสี่ยงคือตัวนี้คือหาสามเจ็ดกับสามหาเขาเต็มเล่าแต่ว่าหนึ่งเก้านี่ยังบ่ทันได้เสี่ยงให้คนอื่นเอาไปเสี่ยงเพิ่นยังบ่ทันบอกว่าฝันดีหรือบ่ดีแม่นบ่คะหนูเข้าใจถูกบ่
ครับแม่นแม่นแม่น
อืมขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้สู้เซฟตี้สปอร์ตทุกคนตัดเอาตั้งหมดนะครับเด้อตัดตัดจะเริ่มตัดนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะเพิ่นฝันดีฝันคักฝันแน่นะคะเพิ่นก็จำได้นะคะ นนทิยาว่าเลขอยู่ในนี้มีบ่หลายโตนะคะเพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีถ้าเป็นโตนนทิยาฝันว่าได้เอาเขาขึ้นเล้าหรือขนเขาเข้าบ้านนี่คือเลขเขาแล้วนะคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่พิจารณาเด้อค่ะคิดว่าเลขอยู่ในนี้บ่หลายโตนะคะจะอธิบายอีกรอบนะคะ ฝันต้องงวดปูขาวมาบอกคือหนึ่งเก้านะคะต่อมานี่ก็พุ่มปูพญานาคอยู่หน้าเพิ่นเขียนใส่ต้นไม้ไว้ให้คือหาสามเจ็ดกับสามหานะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาเลขมาเสี่ยงหาสามเจ็ดกับสามหาฝันว่าได้เฮ็ดเหล้าไหม ขนเขาขึ้นเหล้าเต็มเลยนะคะคิดว่าฝันดีน่าจะเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจากฟ้าวโทรมาให้นนทิยาปล่อยลงนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อคนสุรินทร์นะคะสุขๆมันๆค่ะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพ่อคนเมืองสุรินทร์นะครับเพื่อให้แก้มือนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอคนเมืองสุรินทร์ให้แก้มือเขียนเลขไว้ฝันดีงวดนี้ให้มั่นใจ งวดนี้มั่นใจ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกนะครับ เพิ่นก็ฝันว่าปู่เขามาบอก นนทิยาฟังเว้าฟังไว้ฟังบัดหูว่าเป็นเลขหนึ่งเก้าแต่ว่าผมฟังเป็นเจ็ดเก้านะครับ <laughs> ที่สองตัวเนาะแล้วก็เลขปู่พญานาคเขียนในเพิ่นใช้ต้นไม้กับมีห้าสามเจ็ดนะครับข้างล่างเขียนไว้สามห้านะครับ เขียนไว้ต้นไม้นะครับ ไปกับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลขผู้ขาวนี่นนทิยาเปิดฟังไว้ปาเป็นหนึ่งเก้าผมเปิดฟังว่าเป็นเจ็ดเก้านะครับ ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็ที่ได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ถือว่ายุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ